สวัสดีครับมาพบกับรายการ ShitChat EP เจ็ดสิบเก้า นะครับกระผม รายการ ShitChat เป็นรายการที่เอาแชทครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กันว่าครับเป็น Shit หรือเป็นแชทนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับเจอทุกวันอังคารนี้ครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเราเลยครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าวันนี้มีแชทอะไรที่น่าสนใจและเอาไปเล่นได้กันบ้างแต่อย่าหาทำนะฮะ มาครับ พิมพ์ไหมครับไม่แล้วเขาตอบกลับมาอะไรอะไรอะไรพิมพ์ต่อนะครับมันไม่แบบไม่ว่าวันไหนอ่ะก็รักเธออ่ะเขาตอบกลับมาไม่เหมือนกันเราตอบกลับครับไม่ไรไม่ชอบมึงอะค่ะ ไม่เหมือนกันนะครับไม่น่าเล่นเลย ไงหัวไหม้เลยไหมล่ะ อุ้ยแย่จังเลย ไม่เอาไม่พูด เออ พิมพ์ไหมครับยังไงเขาตอบกลับมาฮะแล้วก็พิมพ์ต่อนะครับยังไงผมก็รักคุณนะที่รัก ฮะ อันนี้รีบเล่นถือว่าเป็นตับที่ดีนะครับเนี่ย ไม่มีจังหวะให้เขาแบบตอบกลับอะไรนักหนา เอาละครับอันนี้คือมุกล็อกมุกตับที่รู้สึกว่าเอาไปเล่นแล้วเป็นล็อกไลน์ที่คิดว่าจะ success และเขาจะชอบเราเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเอามุกนี้ตับนี้ล็อตนี้ แก๊กนี้ไปเล่นจะเป็นอย่างไรว่าจะหาทำหรือไม่นะครับไปไปดูกัน เขาตอบกลับมานะครับกินข้าวจ้าพิมพ์ต่อนะครับยังไงกะเล่นไงเอาพิมพ์กลับมานะครับก็ตักข้าวใส่ปากไงมงเฟียอะไร จบนะ กูว่าชัดเจนคือเขานี่แหละ ชัดเจนจะไม่รู้ชัดยังไงแล้วเนี่ย ไม่ โฟร์ เค ป่ะครับเนี่ยเอาเผลอแบบ แปด เค ก็ได้ จบแล้วนะ เออพิมพ์ไหมครับไม่มีใครเท่าแม่เธอแล้วพิมพ์ต่อนะครับหมายถึงไม่มีใครมีลูกสาวน่ารักเท่าแม่เธอแล้วเขาตอบกลับมาไม่มีใครเท่ามึงแล้วความน่ารำเนี่ยมึงเอาเต็มร้อยไปเลย ไม่น่าเลยอ๋อไม่น่าเล่นมุกนี่เหรอใช่ไม่น่าพิมพ์ไปด้วย <laughs> เออไม่ละฮะ ไม่เล่นดีกว่า อย่าหาทำนะมึง พิมพ์ไหมครับฝนตั้งเขาอีกแล้วเขาไม่ธรรมดาด้วยก็ตอบกมาทำไมพิมพ์ต่อนะครับก็เขาแบบเขารักตัวเองนะครับเขาตอบกมาเขามีผัวแล้ว ชัดเจน <laughs> เขาจุกแล้ว โอ้โห แล้วทำไมอ่ะเธอไม่คิดว่าเธอจะเลิกกับหลัวเลยไง จะมีแค่คนเดียวไงชีวิตเนี้ย คิดในใจและคิดได้แต่สงสัยแต่ไม่กล้าพิมพ์ออกไป จอบอจบไป พิมพ์ไหมครับอีหอยตอบก็มาอะไรพิมพ์ต่อนะครับหอยทำไมน่ารักจังเลยอะครับ อ้าวแบลเฉย <laughs> เอามาตับนี้ก็ได้นะ เอาละครับอันนี้คือมุกที่รู้สึกว่าเราเล่นเราคิดแล้วเราออกไปเล่นแล้วเฮ้ยมันมีความน่ารักมีความงุ้งยิงมุ้งมิ้งกิงกล่องแก้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับถ้าเอามุกนี้ไปเล่นกับคนแปลกหน้าคนอื่นแล้วไปเล่นในชีวิตแห่งความเป็นจริงจะเป็นอย่างไรนะครับจะหาทำหรือไม่นะครับไปดูกันบอกแล้วนะ พิมพ์ไหมครับอีหอยหอย ตอบกลับมาครับอะไรเอ่ยเครื่องหมายคำถามนะครับแล้วก็พิมพ์ต่อหอย ทำไมเธอน่ารักจังอะครับตอบกลับมาเฮ้ยมีคนจะโดนบล็อกอะครับ ไงเตือนแล้วอย่าไปเล่น มึงไม่ฉีกไปทางอื่นวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เป็นขบวนขันหมากของเรานะ <laughs> น่าเล่นทางนี้ก็ได้นะฮะ เออจัดไป ส่งรูปไปนะครับที่ข้อความตรงกลางเล็กๆเขียนว่ารักเธอนะครับแล้วก็พิมพ์ต่อนะครับว่าเห็นปะเขาตอบมานะครับใครจะไปเห็นล่ะเฟียเล็กก็หัวอีกมั้งเนี่ยแล้วก็ยังพิมพ์ไม่จบนะครับแล้วก็ไม่กล้าพิมพ์แน่นอนนะครับเห็นปะว่ากูชอบมึงนี่ <laughs> ใช่ เออ ไอคำแรกอะไม่ใครจะไปเห็นนะกูเข้าใจได้ แต่คำที่สองมากูจุกเลย จุกครับ <laughs> กูไม่เล่นก็ได้วะ อย่าหาทำนะมึงกูบอกเลย <laughs> พิมพ์ไหมครับถ้าเธอมีแฟนที่ไม่ใช่เราเธอติดป้ายไว้เลยนะป้ายรักกันไกลๆเลยเขาตอบมานะครับไปไหนก็ไปมึงอะ <laughs> เอา แต่ไม่ชอบติดป้ายให้เราอะ เอาไปติดจากอื่นไหมล่ะ เอออารมณ์นี้แหละ ว่านะคนเล่นมุกไม่ต้องติดป้ายอะติดเตียงดีกว่า จบนะจุกอกว่าเขาไม่รักไง เออ พิมพ์ไหมครับเบื่อข้าวข้างทางเขาตอบกลับมาไม่อร่อยหรอตอบต่อนะครับอยากกินข้างเธอเขาตอบกลับนะครับนัดเจอเลยปะคะคิคิ ไง กิ่งทองกับใบหนาดอะรู้จักป่ะ <laughs> นี่แหละเขาต้องการอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้แหละครับคือมุกที่เราคิดไว้ตับไว้แล้วรู้สึกว่าเล่นแล้วมันมีความ success อะไรยังไงอย่างนี้ ต่อให้มึงเล่นเบื่อข้างทางอย่าคางข้างเธอเขาก็ชอบมึง เดี๋ยวเรามาดูนะครับเอามุกนี้ไปเล่นในชีวิตในความเป็นจริงจะเป็นอย่างไรนะครับ <laughs> เตือนแล้วนะว่าอย่าหาทำพี่ไหมครับเบื่อข้าวข้างทางอ่ะเขาตอบกลับมานะครับอย่าเรื่องมากมีอะไรให้กินก็กินไป เงี้ย กะเล่นมุกอ่ะ เธอนี่ก็ดุจังเลยมึงไม่กินข้าวเลยตั้งแต่ตอนเด็กเหรอ หรือตอนเด็กๆเขาเลี้ยงมาหงายท้องบ่อยไงวะ น้ำตาลขาดปะเนี่ยมึงดุขนาดนี้ แม่งรู้สึกไม่ดีเลย <laughs> พิมพ์ไหมครับเธอช่วยลบสิ่งที่เราวงไว้ให้หน่อยสิแล้วก็ส่งรูปไปนะครับที่มีเป็นแม่น้ำลำธารลำคลองนะครับแล้วก็พิมพ์กลับมานะครับทำไมอ่ะพิมพ์ต่อนะครับก็เราอยากให้เธอลบคลองลองคบกับเราไงได้เปล่า ได้ดิ <laughs> ไอ้กูชอบ อันนี้ก็ได้อยู่นะอย่าหาทำ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูนะอันเนี้ยเอาไปเล่นในความเป็นจริงนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับแค่คิดไว้ก็มันแล้วนะครับไปไปดูกัน <laughs> พิมพ์ไหมครับแกลบคลองในรูปไว้หน่อยสิแล้วก็เป็นรูปคลองที่ส่งไปนะครับแล้วก็วงไว้นะครับเขาตอบมานะครับไปทักเพจรบกวนตัดต่อภาพนี้ให้หน่อยสิเอานะ ทำไมอ่ะทัก Okishi ไม่ได้เหรอ ตอบแบบปัดปัดจัดๆเลยว่ะ เออแม่งไม่มีใจให้พอไม่มีน้ำใจด้วยเนี่ย แม่งเอ้ยอยากอยู่ในใจเฮิงเลยแม่ง แม่งเอ้ยท้อแล้วกู พิมพ์ไหมครับถ้าให้แปลงร่างเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเธออยากแปลงร่างเป็นอะไรตอบมานะครับตู้เย็นละกันจะได้เย็นตอบกลับนะครับเราอยากเป็นทีวีอ่ะเขาถามมานะครับทำไมหรอเราก็ตอบกลับนะครับเพราะจะได้อยู่ใกล้อยู่นะครับแล้วก็มีข้อความนะครับเป็น T U V โหลึกจัง <laughs> นี่ลึกอย่างแกนโลกเลยปะเนี่ยฮัลโหล นี่ถ้าไม่เห็นข้อความนี่กูไม่รู้นะคืออะไร เออพิมพ์ไหมครับถ้าให้แปลงร่างเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอยากแปลงร่างเป็นอะไรนะครับตอบกลับมานะครับมึงดูกระบวนการเรนเจอร์มากไปป้าไปคุยกับหลานกูป้าแล้วก็พิมพ์ไม่จบนะครับไม่กล้าพิมพ์ด้วย เราอยากเป็นทีวีอ่ะจะได้อยู่ใกล้อยู่ <laughs> ไม่ทันแล้วฮะ <laughs> เขาใส่สุดนะครับ <laughs> เขาไล่กูไปคุยกับหลานเขาละ เออกูยอมก็ได้วะ แม่งเอ้ย พี่ไหมครับ ขอเดินตามตลอดไปเลยได้ปะเขาตอบออกมา เพื่อพิมพ์ต่อนะครับ ก็แม่เราเคยสอนไว้ว่าให้เดินตามความฝัน ฝันของเราคือเธอนะ เขาตอบออกมา ก็ได้แค่ฝันแหละ ถูกละ เออ จะทำไมเล่นมุกแบบนี้อาจจะได้ของจริงก็ได้ อย่าหาทำนะฮะ เราเตือนคุณแล้ว ไปยังไงบ้างครับกับ อี พี นี้ครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเรานะครับ อย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะ แนะนำติชม คอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมพวกเราครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรัก และช่องแชทที่คุณชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมไป